ครับ น้ำตาลครับ น้องน้ำตาลครับ มาใหม่ก็ต้องประมาณนี้ครับต้องใส่โซ่ไว้ตลอดเพราะว่า ไปกับหมู่วันใดครับ ครับน้องน้ำตาลมันก็มาได้สองมือครับ ตาลตาล น้ำตาล เงียบจิ๊บ <laughs> ว่านี่ ครับ ของพ่อออบเพิ่นซื้อมาครับแม่พันธุ์ครับ ตาลน้ำตาล ครับ บ่แม่นน้ำตาลปานใดครับ อันนี้เข้าไปก็ต้องประมาณนี้ครับเพราะว่า ยังบ่ได้ คุ้นครับลุงรัฐปานใดครับ มันก็มาได้สองมื้อครับ โอ้โห น้ำตาล เออ <laughs> มองมองว่าเรื่อยเลย <laughs> น้ำตาลเบาครับเบา <laughs> ครับอันนี้ ห่างคลองสระน้ำครับ ตัวใหญ่ครับ เพิ่นมีลูกเหรอครับแต่ว่าเจ้าของเก่าเพิ่น ปล่อยเบิดแล้วครับ เหลือแต่น้ำตาลครับ อ้อบก็เลยขอเอามาเลี้ยงต่อครับ เดี๋ยวความมามาใหม่ลุงรัฐก็บ่ทันได้กล้าปล่อยครับอีกอย่างหนึ่งก็เข้ากับหมู่วันใดครับ <laughs> หมู่ก็เข้าบ่ได้บ่เข้าแต่เข้าหมู่บ่ได้ <laughs> เออ อันนี้ต้อง ใส่โซ่ไว้ครับ ครับไปครับก็ได้แค่นี้ครับเพราะว่าถ้าปล่อยโซ่ครับย้าน จับบ่ได้ครับเพราะว่ายังบ่ได้คุ้นกับลุงรัฐปานใดครับ ตาลตาล ลุงรัฐพา ปล่อยลองเบิ่งครับ บนปล่อยโซ่เด้ครับ <laughs> พายางครับ ครับนี่โซ่ครับ โอ้เบาอีกแล้วครับ <laughs> เบาดูขนาดน้ำตาล ค่อนข้างสิตื่นเต้นเนาะ เดี๋ยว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  เจ้าของมันบ่อยู่ครับ พอออก ครับ ตานไป ไปเลย ตัดสำรวจ เออ ไปได้ครับไปได้ ค่อนข้างสิ ปล่อยได้อยู่ครับครับก็จะภาพประมาณนี้ครับ เดี๋ยวความว่าเพิ่นมาใหม่ครับยังบ่ได้คุ้นครับ เพราะว่าเพิ่นว่าแบรนด์ด็อกว่าซั่น ปีปีกว่าๆครับ น่าสิไล่ๆครับถุงเงินครับ มาก็ที่ประมาณครับสำรวจนั่นสำรวจนี่ครับ แต่ว่างามครับ บ่อยู่ที่ครับ ย่างกลับไปกลับมาอยู่ <laughs> ถ้าปล่อยน้ำตาลนี่มารวยกับถุงเงินก็ต้อง ผูกไว้ครับ มาก็สำรวจ จะหายน้ำตาล <laughs> ผมว่ารวยเด้อหม้องนี้ <laughs> เสียงมารวยครับ <laughs> จับผู้อื่นบ่ได้มารวยเป็นหยังสิยอมบ่ได้ <laughs> เอาอีกแล้ว น้ำตาลหนักเลย <laughs> มีอาการเฮ็ดอิหยัง น้องน้ำตาลครับ เดี๋ยวสิพาน้ำตาลเข้า กรงไว้ก่อนครับ เพราะว่ามารวยกับถุงเงินบ่ได้ออกมื้อนี้ น้ำตาลก็สิประมาณนี้ครับ ครับ หลังจากย่างไปสักพักนึงครับ ปกติลุงรัฐสิพาออกครับ สิบ่ให้เพิ่นอยู่ในกรงแต่ว่าด้วยความว่ามารวยกับ น้องถุงเงินนี่ต้องออกคือกันครับ ก็เลยจำเป็นต้องเอาน้องน้ำตาลใส่กรงไว้ซะก่อนครับ ครับ ค่อนข้างที่ ล็อกดีครับเพราะว่าน้ำตาลเพิ่นตัวใหญ่กว่าหมู่ครับ ครับน้องถุงเงินครับถุงถุง เดี๋ยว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  ครับมารวยครับจอบโวยวาย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ครับปล่อยครับตึงคูไอ เออ เออ เพราะว่าเพิ่นอยู่ก่อนแล้วครับ มารวยกับถุงเงินกับปล่อยกับสิประมาณนี้ครับ น้ำตาลต้องเอาไว้กรงก่อนครับ ครับถุงเงินมารวยครับ เออพิจารณาผู้ใดมาอยู่ในกรง ครับ ครับ ถุงเงินครับอันนี้กรงของถุงเงินเลยครับ ค่อนข้างสิสร้างความคุ้นเคยครับ เอาแล้วสองตัวนี้คุ้น คุ้นเคยแล้วครับ ครับ มารวยครับ มารวยว่าผู้ใดมาเบาอยู่แถวนี้ ว่าเอา ซ้ำลงไปเลย มารวยเป็นยังที่ยอมบ่ได้ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ เออ มองน้ำตาลปล่อยมาเลยต้องปล่อยซ้ำลงไป เออ เลยก็จะมาสั่งกันหน้าเขียดอยู่แถวนี้ ครับอันนี้ถุงเงินครับถุงเงินนี่ก็ก็สิประมาณนี้ครับ เงินก็บ่ไหวคือกันครับอันไปหล่นเออ เงินขอจักหน่อยเถอะ แต่เมื่อคืนนี่แล้วนะ ครับมารวยครับมาแล้วครับ ด้วยความว่าข้องใจครับ ข้องใจว่าผู้ใดไปอยู่ในกรง เออ เออนั่นว่าแล้ว ครับ น้องน้ำตาลนี่ครับอยู่ในกรงครับ มารวยครับ มารวยสิบ่ไปไสครับวนไปวนมา รวยรวยรวยถวงถวงเร็วเร็วเร็ว ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ <laughs> รวย ไอ้ละครับเออ เออเอาเอาอันนี้เป็นยังที่หวงครับ เอาแล้ว รวย ถึงเงินหรอก โอ้ย ก็ให้เหรียญน้ำได้เป็นอย่าง ถึงเงินครับ เงินจ่องครับ ของเคยเหรียญครับ เลยเลย ยังสงสัยเลย ผู้ใดอยู่ในกล่อง เงินนี่ค่อยๆหย่องเข้าไปครับ มาด้วยเฮ็ดอีหยังอยู่ ถุงเงินก็ ค่อนข้างที่สงสัยนะผู้ใดอยู่ในกรง เล่นบ่เป็นอันบ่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 เป็นอันเล่นเลยช่วงนี้ ข้องใจผู้ใดอยู่ในกรง เออด้วย ถุงเงินบอก หันห้องก่อไม่มาอย่าเฝ้าวอร์ม จิตใจอยู่ในกรงครับ คือใดอยู่ในหัน เอาแล้วครับ เอาแล้ว เออเริ่มงานแล้ว มารวยครับ หลังจากปล่อยครับ ถุงออกมารวยจากพาเฮ็ดหยัง เศร้าเมื่อยวังสองสามมื้อลูกกำลัง บ่อยู่นำ มารวยบ่มีลูกครับ มารวย ถุงนี่ค่อนข้างสิยอมเลยครับยอมมารวยครับ เอาละ เริ่มมีเหี่ยจักหน่อย ถุงเงินจักเล่นนำครับคุณว่าลูกนี่เป็นจั่งสิห่วงครับมารวย ขนาดแตกแล้วครับ ครับเพิ่นก็สิปล่อยตามปกติของเพิ่นครับ มารวยกับถุงเงินครับ เพราะว่าอยู่มาดนแล้วครับ แต่ว่าส่วนน้องน้ำตาลนี่ก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งครับ ให้เพิ่นชินกันก่อนครับ แต่ว่าถามว่าง่ายบ่ก็บ่ง่ายเด้อครับ ต้องหาวิธีครับ ต้องใส่ตะกร้อปลาซะก่อนถึงสิปล่อยใส่กันได้ครับ ถ้าซั้นคาดว่าสิบ่คุ้นกันง่ายครับ มันสิกัดกันเลยครับ ต้องหาวิธีซะก่อนครับ ครับถุงกับมารวยนี่รู้สึก <laughs> สนิทสนมกันหลาย <laughs> ไปไสไปกันครับ <laughs> ครับถุงเงินนี่เป็นผู้เสียสละเด้อครับ คันมารวยว่าบ่ให้เล่นก็คือบ่เล่นครับ ครับสินอนครับ ช่วงนี้ค่อนข้างสิขังจักหน่อยครับ เพราะว่าสามตัวครับ ของพ่อเพิ่นมาฝากไว้ครับ ครับผมกัดคอหมูย่างครับมื้อนี้ออกช่วงสายๆหน่อยครับ น้องมารวย น้องถุงเงินครับ น้องไม้ครับ น้องน้ำตาลครับ แบรนด็อกครับของพ่อเพิ่นซื้อมาได้สองมื้อแล้วครับอ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเราด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ